สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะสิขอออกเว้าจักหน้อยเนาะ ขอโทษขออภัยเอฟซีหมดทุกผู้ทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ สิขอเว้าจักหน้อย เพราะว่าเห็นคลิปเฒ่าอันนั้นแหละ เฒ่าสิบล้อนั่นแหละเนาะ ออกมาไลฟ์สด ก็เว้าเห็นเอาอันคลิปแม่หมอน ที่ว่าหยาดน้ำหยาดในให้ลูกให้เต้าน่ะนะ แต่ก่อนแต่หายากกันมา เท 5 ปีผ่านมาเนาะ อันนี้ก็สิฝากถึงเฒ่าสิบล้อเด้อ เจ้าเป็นอีหยังเนาะ เจ้าออกอีหยังแหละ มันผ่านมา 5 ปีแล้วคลิปตัวนั้นนะ เจ้าเฮ็ดเพื่ออีหยัง อันนั้นมันเป็นครอบครัวของข่อย บ่ได้เกี่ยวกับครอบครัวคนอื่น ที่หยาดน้ำไม้ท่าน ที่หยาดน้ำลูกเต้านะ พ่อแม่ลูกเท่าข่อยฮ้ายกันช่วงนั้น คนฮ้ายนะ เฮ็ดจังได๋มันก็เฮ็ดได้หมด ฮ้ายกันเนาะ สันสิว่าฮ้าย สันสิว่าโกรธเนาะ อันนี้สิฝากถึงเจ้าเด้อ เจ้าเดือดอีหยังเลย เกี่ยวอีหยังกับเจ้า ฮะ ครอบครัวข่อย บ่แม่นครอบครัวเจ้า ฮ้ายกันก็ดีกันแม่ลูก มันบ่เป็นปัญหา เรื่องครอบครัวมันแก้ไขกันได้ ผิดไปแล้วก็อโหสิให้กัน อภัยให้กัน แม่ให้อภัยลูก ลูกมาขอขมาแม่ ก็มันจบไปแล้ว แต่เจ้าออกมาเฮ็ดหยัง สิมาแสหยัง แสเพื่อ โอ้ย เอาออกข่าวส่องนั่นส่องนี่ว่าซั่นเด้ เจ้าเฮ็ดไปนี่เจ้าถืกบ่บักหล่า เซาซะเด้อหล่าเด้อ เจ้าก็มีหน้าที่การงาน มีเงินดำคำเดือนกิน เจ้าอย่าไปเว้า อย่าไปเฮ็ด อย่าไปตามก้นเขา เจ้าบ่ฮู้จัก เจ้าหาก็ออกมานี่หลายปีแล้วผ่านมา ข้อยหาก็เห็นซ่องเจ้ามาตั้งซ่องออกมาเว้ากับครอบครัวของข่อยนะ ครอบครัวลูกข่อยนะ อย่าไปเฮ็ดซะ เซาซะบักหล่า อย่าไปตามฮอยเขา อย่าไปตามฮอยโจร อย่าไปเหยียบฮอยโจร ที่ผ่านมาน่ะ คือเขาเป็นโจร ที่เว้าให้นะ สมมุติว่าคือข่อยนี่นะ นี่ข่อยบ่ได้เว้าให้ไผ นี่คือข่อยนี่ มีคนหนึ่งมาด่าข่อยนี่ ข่อยต้องตอบได้ ข่อยอยู่ซื่อๆ ในครอบครัวข่อย ก็มาด่าข่อย มาว่าให้ข่อยใส่ฮ้ายป้ายสีข่อยนะ ข่อยก็ต้องด่ากลับได้ เป็นเจ้าก็คือกัน เจ้าด่าเขา เขาจึงด่าเจ้าตอบเด้อ เจ้าด่าแม่เขา เขาก็ด่าแม่เจ้า ให้เจ้าเข้าใจเด้อบักหล่าเด้อ โตนี้หั่น อันนี้แม่สิขอบอกขอเตือน คันเจ้าบ่เอ่ยปาก เจ้าอยู่ซื่อๆ เจ้าบ่เอ่ยปากถึงเขา เจ้าอยู่กับครอบครัว เจ้าอยู่กับปัจจุบัน เจ้ามีงานเจ้าไปเฮ็ด เจ้าบ่เอ่ยเขา บ้าบ่ เขาสิไปด่าเจ้า เขาบ่ฮู้จักเจ้าเลย ช่องชาวลาวเขาบ่ได้จักเจ้าเลย บักเปอีโคกเขาบ่ฮู้เจ้าเลย ถ้าเจ้าบ่ออกมาเว้านะ เขาก็บ่เห็นคลิปเจ้านะ เข้าใจนะ เจ้าออกมาเว้า เขาจะเห็นคลิปเจ้า เจ้าออกเว้าโลกโซเชียล เขาเห็น เขาจึงออกมาเว้า เขาจึงออกมาตอบโต้เจ้า ถ้าเจ้าบ่เว้าใส่เขา เขาบ่เว้าถึงเจ้า คือข่อยนี่คือกัน เจ้าบ่เว้าถึงข่อย ข่อยก็บ่เว้าถึงเจ้าคือกัน อันนี้ที่ข่อยออกมาเพราะว่ามันเป็นครอบครัวข่อย ลูกหลานข่อย ข่อยก็ออกมาปกป้องเนาะ ลูกข่อย ลูกเขยข่อย สิบอกให้เด้อ อย่าซะบักหล่า อย่าสิเว้า คำกะต่างด้าว สองคำกะต่างด้าว อย่าสิเว้าไปนั่นนะ กะซั่นคนไทยไปอยู่เมืองนอกกะต่างด้าวคือกัน แม่นบ่ คนลาวอยู่เมืองนอกบ่อึด คนไทยอยู่เมืองนอกก็บ่อึด กะต่างด้าวคือกัน คันเว้าคือเจ้านะ แล้วคนลาวไปอยู่ไทยก็หลาย ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหลาย เจ้ามีแต่ว่าต่างด้าว ต่างด้าว เข้าไปในถูกต้อง เสียภาษีให้ทางรัฐบาล เพิ่นเปิดทางกว้าง คุมื้อนี่เพิ่นเปิดเป็นทางการ ไปมาหาสู่ไทยลาว เจ้ามาหาข่อยก็ได้ ข่อยไปหาเจ้าก็ได้ ไปถูกต้อง บ่ผิดหยังหมด คือลูกข่อยก็มีสิทธิ์เลี้ยงลูกอยู่หั่นน่ะ ในนามแม่เนาะ เอาผัวคนไทย ก็ไปอยู่กับผัวเลี้ยงลูก ในนามแม่เลี้ยงลูก ก็คือคนไทยไปอยู่นำผัวอยู่ต่างประเทศ ก็เลี้ยงลูกอยู่กับผัว คือแบบซั่นแหละ อย่าสิไปเว้าต่างด้าว เจ้าเว้ากับเจ้าเว้าใส่เจ้าเองคือกันนั่นแหละ คนไทยไปประเทศนอกมีหลายได๋ มันก็เป็นต่างด้าวบ่แม่นบ่ซะ เจ้าอย่าไปเว้าลาบรวมแบบนั้น มันบ่แม่น ที่เจ้าเว้ามานี่ก็เว้าภาษาลาวทั้งนั้น ออกจากลาวนี่แหละไปอยู่อีสานน่ะ คนไปแต่ลาวนี่แหละไปอยู่อีสานน่ะ แต่ว่าไทยมันบ่แม่นดอก ไปอยู่พุ้นแล้วก็คือว่าเป็นไทย ใส่บัตรประชาชนต่างกัน ต่างแต่แม่น้ำของคั่นกลางซื่อๆ คันบ่มีแม่น้ำของคั่นกลางก็ย่างไปมาหากันได้ เป็นลาวเบิด กินข้าวเหนียวอยู่ไส เสียงแคนอยู่ไส ลาวทั้งนั้น สิบอกให้เด้อ เว้าภาษาเดียวกัน ฮู้ภาษากัน บ่แม่นภาษาฝรั่งอังกฤษ บ่แม่น ฝรั่งอังกฤษอยู่ต่างประเทศ สหรัฐอเมริกา พุ้น อันนี้ในภาษาลาวคือกัน เว้ารู้เรื่องคือกันเบิด อย่าไปเว้าว่ามันเป็นครอบครัวของไทข่อย มันดีกันแล้ว แม่ลูกไทข่อยดีกันแล้ว ซุมเจ้าสิเอาหยังอีก สิเอามาแสหยังอีก ที่ว่าออกมาอิหยัง ขอออนไลน์ ขออิหยัง ขอเงิน เรียกร้องความสนใจ เฮ็ดคลิปให้ผู้ใหญ่ใจดี ส่งเงินเฮ็ดบ้านเฮ็ดเมือง ซื้อดิน ซื้อรถ เว้าผิดตัวนั้นน่ะ เขามีเงินเดือนกิน คือเขาเฮ็ดคู่มื้อเนี่ยเขาก็เฮ็ดงาน ยูทูบเบอร์ ฮู้บ่ เขาเป็นยูทูบเบอร์ เขามีเงินเดือนกิน เข้าใจนะ หลายคน คนไทยคนลาวเฮ็ดยูทูบเบอร์หลาย หลายช่องๆ เลยแหละ ทุกมื้อนี่นะ อย่าสิไปเว้าซะ เรื่องเงินผู้ใหญ่ใจดี เงินในกระเป๋าเพิ่น เพิ่นให้ก็ได้ เพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้ เงินกระเป๋าเพิ่น บ่ได้ไปจก บ่ได้ไปญาดเอา อย่าสิเว้าตัวนี้นะ ฝากเงินมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง สิ่งที่เพิ่นซอยเพิ่นก็ซอย บ่มีไผดอกสิมาซอยว่าเฮือนพร้อมที่ดิน เฮ็ดให้จนหมด รถหนึ่งคัน รถสองคัน ให้ช่องชาวลาวน่ะบ่มี ก็เงินเดือนเขาเจ้าแน่ ก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ด้วยความเสน่หา อยากซอย ด้วยความฮักแพง มันเป็นแบบนั้นให้เข้าใจเด้อ ถึงสิไปถือขันอยู่ในหนทางน่ะนะ ในทางถนนน่ะ เงินในกระเป๋าเจ้า เจ้าไปจกให้ก็บ่ได้ บาทหนึ่งก็บ่ได้ คันเจ้าบ่ให้ ให้เข้าใจนะ อย่าไปเว้าว่าขอเงินจังซั่นจังซี่นะ สร้างคอนเทนต์ขอเงินอีหยังนะ อย่าไปว่า ข้อยยังเคยให้เด้อ คนขอทาน ข้อยไปตลาด ข้อยเห็นข้อยก็ให้ ย้อนข้อยอยากให้ ข้อยอยากทำบุญ ข้อยก็นึกอธิษฐานเอา สาธุเด้อ ผู้ข้าให้ไปแล้ว ขอเป็นของทานแก้วทานทิพย์ผู้ข้าเด้อ ทานมื้อเช้าไล่ข้าวมื้อแลง ข้อยยกเงินใส่หัว ข้อยป้อนให้ ให้คนขอทานนะ ข้อยก็เคยให้ ถ้าเขาบ่อยากให้ก็สิเป็นหยัง เงินในถุงข้อย ยังในกระเป๋าข้อย ให้เข้าใจ อย่าไป เจ้าก็คือกัน เงินในถุงเจ้า เจ้าให้ข้อยก็ได้ เจ้าบ่ให้ข้อยก็บ่ได้คือกัน อย่าสิไปว่าซะ คิดผิดแล้วบักหล่าเอ้ย เซาซา เฮ็ดคลิปนำบ้านนำเมือง เฮ็ดคลิปไปกินข้าวกินน้ำกับลูกกับเมีย มานั่งเมาะๆ แมะๆ นั่น แบบนั้น ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน โอ้ย มื้อนี้ข้อยมาเฮ็ดงานเด้อ งานข้อยนี่ ข้อยสิไปพุ้นไปพี้เด้อ พี่น้องเอ้ย ก็ว่าไปแนวมุมนวลหั้นนะ ลางเทื่อมีเอฟซีผู้ใจดี ตนเจ้าเขาก็ฝากเงินซอยเจ้าก็มี มันเป็นแบบนั้น เงินเดือนเจ้าก็สิบ่พอกินปานใดดอก เงินเดือนโชเฟอร์รถน่ะข้อยฮู้ดี บ่เกิน 10,000 กว่าบาท คันไล่นั่นไล่นี่ เงินเที่ยวเงินหยังก็ตกอยู่ 20,000 กว่าหรือ 30,000 แค่นั้น ข้อยมีหลานเขยคนไทยนะ ข้อยก็มีหลานเขยไทย ขับรถพ่วง ผมสิเว้าไปสั่งรถ 10 ล้อเจ้า มาลาวไปไทย มาลาวไปไทยนี่ มาทุกมื้อลูกเขยข้อย หลานเขยข้อย มาหับของ แก่ของอยู่ไทยมาลาว แก่ของอยู่ลาวไปไทย มาทุกมื้อเด้อ ข้อยได้เขยไทยสกลนคร เขยข้อยหลาย หลานเขยข้อยหลายอยู่ไทยนะ เขาก็ไปไปมามาแล่นรถเที่ยวลาวไทย รถพ่วงบริษัท เขาก็อาศัยเงินเที่ยวเงินหยังนั่นแหละ เตื้อใส่กันกับเงินเดือน เงินเดือนก็ได้โตก็บ่หลายปานใดดอก 10,000 กว่าบาทแค่นั้นก็พออยู่ได้ว่าซั่นซะ อย่าสิไปว่าให้ อย่าสิไปเว้าให้ ข่อยมาฟังคลิปเจ้าเว้า ข่อยก็น้อยใจ ข่อยก็อยากออกมาเว้าเนาะ อันนี้มันหยังคือว่าอยากมาลุมแต่คางคกเท้าเปแท้ พี่สังมากระเดียกกระดอก เขาไปเฮ็ดอีหยังให้ซุมเจ้า เขาก็เฮ็ดคลิปไปแต่เก่า ที่ว่าเขาออกมาด่า ก็คือด่าบุคคล เขาบ่ได้ด่ารวม เขายกฝาตีนใส่ ยกฝาตีนใส่คนที่เว้าใส่ลาว อยากเอาเลือดคนที่ยกฝาตีนนั่น ทาหน้าน่ะ คือที่จะเว้าน่ะ จะเอาเลือดคนไทยมาล้างตีนมันบ่แม่น จะเว้าเกินไปโพดอะนะ กำกาศอกออกขาว่ามันบ่แม่น คำที่ว่าคนไทยเนี่ยเว้าถึงบุคคล บ่ได้เว้าถึงภาพรวม เจ้าอย่าอ้างแต่ว่าไทย ไทยมัน ไทยเนี่ยมันก็ คนเฮาพรรคนำพาประชาชนเป็นเจ้า เจ้าบ่ได้เป็นพรรคประมูลผู้เดียว เจ้ามีสิทธิ์ผู้เดียว เจ้าได้บ่แม่น ทุกคนในประเทศมีสิทธิ์เบิด เป็นบ้านเป็นเมืองจั่งเป็นประเทศ ข้อยสิบอกอยู่ลาวคือกัน เขาบ่ได้เว้าได้ว่า ประเทศลาวประเทศข่อยบ่ เขาบ่เว้า หมดคน หมดคนในโลกเป็นเจ้า ทุกๆประเทศ มันเป็นสิคนเดียวสิมาเป็นประเทศได้ มันบ่แม่น หลายคนจะเป็นประเทศ เป็นบ้าน เป็นเมือง เป็นแขวงได้ อยู่สิว่าประเทศกู ประเทศกู มันบ่แม่น อันนั้นน่ะ ประเทศไทย ประเทศกู มึงหนีจากประเทศกู มึงมาสร้างวุ่นวาย เขาสร้างวุ่นวายอิหยังกับเจ้าบ่ อันนี้ฝากถึงคนท้าวขับรถ 10 ล้อเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนบ่ได้เว้ารวมกับคนอื่นเด้อ เว้าเฉพาะคนนี่แหละ เจ้าด่าเขา เขาจั่งด่าเจ้า เรื่องมันเป็นอย่างนั้น เจ้าไปเอาข้อมูลคนที่ซังครอบครัวลาวมาออกมาแฉ มันบ่ถืก เรื่องที่ดิน เรื่องรถ เรื่องเฮือนน่ะ มันเป็นเงินน้ำคำเดือน น้ำพักน้ำแรงเขา เขาบ่มีเขาก็กู้ เขาก็ดาวน์ หรือจะดาวน์ทั้งนั้นรถนั่น แล้วได้รถตู้ป้ายแดงแล้วก็ดาวน์ แล้วบ่ได้ซื้อเงินสด แล้วกู้แล้วยืมเงินมา คือเจ้าฮู้บ่ล่ะ ในครอบครัวไผมันน่ะ มีหรือบ่มีนะ ฮู้บ่ล่ะ สร้างว่าแท้เนาะ อย่าไปเว้าในนั้นแหม คนเฮาทุกคนต้องมีหนี้หมดแหละ อยากขี่รถก็ต้องมีหนี้ธนาคาร บ่มีหนี้บ่ได้ดอก ต้องมีหนี้หมด สร้างบ้านหลังงามก็ยืมเงินมาเฮ็ด แล้วได้ยืมเงินทั้งนั้นมาเฮ็ดเฮือน แล้วก็สิได้เป็นหลังหั่นก็ได้ อย่าสิเว้าว่าขอเงินนำผู้ใหญ่ใจดี มันบ่ได้ขอ อันนั้นเพิ่นอยากให้เอง เพิ่นอยากซอยเหลือเอง หมื่นสองหมื่นบ่ เอาน้องมนต์ ซื้อกินเด้อ อยากหยังก็ซื้อกินเด้อลูกเด้อ หล่าเด้อ นางเด้อ แม่ฮักมะนาว แม่ฮักน้องมนต์ แม่ฮักน้องเพชร หั่น ก็เว้าไปนะ คือลาวเว้าชี้แจงไปนั่นแหละ มีหยังสิซอยก็เป็นแบบนั้นแหละ อย่าสู่เว้า เรื่องบ่เป็นเรื่องอย่าสู่เว้า ให้เอาครอบครัวตัวเองนั่นพอ อย่าเอาหูไปนา อย่าเอาตาไปไร่ ไผเว้าหยังนกฮ้องทางใดว่าดี ชะนีฮ้องทางใดว่าม่วนนั่น มันบ่ดีล่ะ เจ้าเป็นผู้ชาย ต้องเป็นที่รักมัน อย่าไปนำก้นคนที่มันเยาะเย้ยเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เนี่ย มันบ่ดีเด้อล่ะเด้อ อันนี้แม่หมอนก็สิขอเว้าเนาะ มันได้ยิน แล้วก็อย่าเว้าอีกซะ อย่าออกมาคลิปอีกซะ เจ้าด่าเขา เขาจั่งด่าเจ้า เจ้าบ่ด่าเขา เขาบ่ด่า เขาอยู่ซื่อๆ เจ้าสิฮู้เขาบ่ อันนี้ขออนุญาตคือน้องสาลีอยู่เมืองนอกนั่นก็ลาวบ่ได้ฮู้จักเจ้าเด้ เจ้าออกมาลาวจั่งฮู้ ก็ซั่นลาวก็บ่ฮู้ ก็เจ้าเว้าเถิงลาว ลาวจั่งเว้าเถิงเจ้า เรื่องมันก็คือเป็นจั่งซั้น คนเฮาน่ะ มันก็มีที่ไปที่มา เจ้าเว้าใส่เขาผีบ้าบ่อยู่ซื่อสิไปด่า ไปด่าผีบ่ ด่าผู้ใดล่ะ ก็บ่ฮู้ตัวตนของเจ้า ข้อยบ่จักเจ้า ผีบ้าบ่สิไปด่าเนาะ สร้างว่าแท้เจ้าก็ได้ คนเฮา คันอยู่บ้านหนึ่งเมืองเดียวกัน โอ้ กูเห็นมึงจั่งซั้นจั่งซี้ แม่นั่นน่ะ บ้านข่อยได้ไปด่ากันแม่ ย่างกายไปซื้อ โอ๊ย กูจะฆ่ามึงได้บักห่านี่ อีห่านี่ บ่ได้ฮอดศาลเลยเด้อ บ้านข่อยเด้อ ขึ้นสภาเลย มีคนนั้นเป็นพยานให้ข่อยนี่ ข่อยได้ยินเจ้าด่า สมมุติว่า ข่อยได้ยินเจ้าด่าป้าหมอ เจ้าจะฆ่าลาวนี่ มาเป็นพยานให้ข่อยนะ ข่อยปรับเสียเงินหลาย เว้ากันในสภาบ้านเลย บ่ได้ขึ้นเมืองขึ้นแขวงขึ้นศาลหยังดอก ทางข่อยนะ แบบนั้น ถ้าแม่นอยู่บ้านเดียวกันหั้นนะ อันนี้บ่ได้เห็นจักอยู่สิใดนี่ ข่อยก็บ่เห็นเจ้าจักอยู่สิใด เห็นแต่ช่องเจ้าออกมา มาเว้าสอดๆๆๆอยู่ เซาซะ อย่าเว้าซะเด้อล่ะเด้อ ขอแล้ว อันนี้แม่ขอเด้อ พอแล้วลูก อย่าสิเว้าเถิงซะ ข่อยอีตน ข่อยฟังแล้วข่อยก็อีตนลูกข่อยคือกัน บ่าวเพชรสาวมน ข่อยก็อีตนลาว ลูกข่อยเนาะ จักสิเฮ็ดได้ นั้นเป็นครอบครัวข่อย มันผ่านมา 4-5 ปีแล้ว มันจบไปแล้ว เขาก็ผิดต่อข่อย เขาก็ขอขมาข่อย สมมัติสมมาข่อย ข่อยก็อโหสิให้เขา ข่อยก็ถอนคำที่ว่าอันข่อยหยาดน้ำไม้ทาน ข่อยก็แค่เฮ็ดให้ลูกเบิดแล้วอันนั้นก็ได้ ดีหมดแล้ว ลูกก็ดีมกดีใจ ข่อยก็ดีมกดีใจ ลูกเฮ็ดนำข่อย คือในนั้นเนาะ เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี้ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนก็ออกมาเว้าซะคลิปนี้เนาะ จักสิจะได้มันเห็นเว้า เพิ่นออกมาไลฟ์สดหั้นนะ โอเคพี่น้อง ฝากถึงท้าวสิบล้อ บ่ได้เว้าให้ผู้อื่นเด้อ ฝากถึงคนเดียวอันนี้แหละ คนอื่นบ่เกี่ยว โอเค บาย